สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อแล้วก็ทักทายสำบายดีตอนแรกพี่น้องเอ้ยตอนแรกมื้อนี้กาคอยกาจะได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้น่ะเป็นแนวกินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีลนะวันศีลดับพี่น้องเอ้ยคอยกา อันสิได้ไปหาเก็บผักเก็บหญ้ามานึ่งก็พี่น้องเอ้ยไปผู้เดียวสายเดียวบ่ใหม่เพิ่นกะ ไม่ได้ไปนํพี่น้องเอ้ยอยู่เฮิรนนะไม่ได้มานํซ้ำนี่คอยมาหน้ากะมากับอัน มองเงินกับบาละน้อยสองคนสามคนพี่น้องเอ้ยอีลาพอมินี่เพิ่นก็ลงเล่นเนาะมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ไปหากินก็พี่น้องเอ้ยยามมันค่ำนะ ตอนไปกะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนตลอดมาเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อเพราะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนี่ยถ้าแม่น้องแตนว่าผิดว่าพลาดกะ แม่น้องแตนก็สิได้ขอโทษนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวข้อยก็สิได้อัน ไปหาเก็บผักก่อนพี่น้องเออ ว่าไปหาเก็บอันยอดอันผักโมงพี่น้องเออแล้วก็ยอดอันยอดเป็นต้นนะนะว่าสิได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ก็สามโมงกว่าได้พี่น้องเอ้ย สามโมงละ มื้อนี้มาหากินค่ำแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนเช้าน่ะเลี้ยงโง่ลามโง่เด้ หมอเงินเพิ่นนั้นได้ไปตัดอัน ไม้โต๊ะนะนะก็เลยเผาโง่ ป่าอันยอดผักโมงก็ห่อได้ป้าตบพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆทั้งหมดเลย นี่ หลายขนาดรถ ป่าบางอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยมาวันนี้สิ คอยมาหาก้อนในป่าน้อยๆเนี่ย สิได้ลงมือเอาก่อน ติดสีงามๆนี่ก็ได้ แบก็กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่มันหลายเนาะ ผักบงก็เป็นแต่น่าเยอะเลย งามเลยพี่น้อง ว่าอยู่อันแคมโฮยนำอยู่นี่นะ มันก็เลยยอดโจะเนี่ยได้ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย เด็ดยาวขนาด เพราะว่ากินใบมัน กับยอดมัน เอาวันนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายละ เต็มกระตาละก็ยังยอดอันมันต้นอยู่ได้แต่เราไปเอาดีกว่า จะอ่อนมันงามพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาหลายๆเนี่ย พอแล้ววันนี้ก็เดี๋ยว ไปเอายอดมันต้นก่อน เอาพักยาละมาเห็นน้องนี่น้อยพี่น้องงมเบิ่งคือหอยหลายนะก็งมหอยก็พี่น้องเอ้ย โอ้เขาคิดว่าปลาคอโอ้ น้องก็ไม่ได้เยอะดอกพี่น้องเอ้ยน้องน้อยๆนึง แต่งมเบิ่งคือหอยหลายนะพลอยก็เลยงมเบิ่ง พอได้มือขายอีลาพลอยมานี่นี่ ตายเต็มนะ หอยก็ไม่เยอะดิ เห็นปีบพี่น้องเอ้ยดิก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 มาสั่น จะส่งชื่อดีกว่า หอยจุก หมบัดนึงนะพี่น้องเอ้ย เป็นกำเลยนะนี่ เพราะว่าเห็นปีกเนาะ ก็เลยค่อยๆนี่ โอ้โห เสือเต็มสองของเสื้อแล้ว ว้าย คือหลายใช่เนาะ ปิงกระลายหอยกระลายพี่น้องเอ้ยน้องน้อยนะ อู้จับแม่น้องแตนได้สองตัวแล้วได้ กดกาบังก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปิงจับสองตัวแล้วนะตัวไม่ได้เยอะเพื่อตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย ก็เป็นตะย่านอยู่นะ เอาหัวเชือกกระตาก่อน เต็มสองเซอร์สองของเซอร์เนี่ย ได้บิลายก็ได้ประมาณสองโลก็เอาเท่าพี่น้องเอ้ยพอได้เฮ้ยลาพลอยมันนี่ลงเล่นมื้อเช้า แต่อย่างก็ก้นขี้รู้ เด็ดหอด งมมันข้าวดีได้หลายได้พี่น้องเอ้ยได้แล้วประมาณโลนึงนี่นะ หอยค่อยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยงมกินนี่นะ งมข้าวเดียวนึงนะได้ประมาณสองถ้วยแล้วได้อยู่ละโลป่ายนะ อันโลนึงก็ประมาณเจ็ดแปดพันนี่นะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้อัน ย่างขึ้นหอมก่อนพี่น้องเอ้ยงมหอยก็ได้ยาแล้วนะ เดี๋ยวไปเอายอดอัน พักอันแม่นต้นก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพักอันค่อยจะไปทะละพ่อนะถ้าอันค่อยเอาพักพ่อแล้วค่อยสิได้งมหอยเลยนะนี่พอพักไปทะละพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่างไปเอายอดพักก่อน ถ้ามันมีคำค่อยก็สิได้งมหอยอีกพี่น้องเอ้ย บีงขึ้นหอมนี่ป้าเมยขนาดพี่น้องเอ้ย งมหอยก็เมยพอแห้งละ สงสัยพนจะตกพี่จัก คึมคึมสิ ค่อยก็ได้หอดสวนเป็นต้นนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยก็สิได้เอาก่อน เผาเอาเผามือพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามันขำนะ ไหเขาลุงนี่ เพราะว่าไหเขาลุงนะมันมีเป็นต้นกินนะไหค่อยนำไปได้มีพี่น้องถ้ามีก็อยู่ไหดงพุ่นนะ มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนจะตกละ หลายเตียวแล้วพี่น้องเออ ยอดไปต้นก็ ยอดน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน มันป่งสุดยอดแล้วนะมันลงโหละ ยอดไปต้นก็ได้เอาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อแล้วสำนี้ก็เอาบ่หลายนะเพราะว่ายอดผักโมงพอก็หลายละ นึ่งหลายก็บ่แซ่บนะนึ่งพอดีกินพี่น้องเอ้ยนึ่งหลายกินบ่หมด เพราะว่าอันยอดไปต้นก็มันก็ ยอดน้อยแน่ เดี๋ยวค่อยก็เสียมือก็ได้บัดนี้ก็ อันนี้ค่อยก็ได้มาหอดเถงนะพี่น้องเอ้ยนี่หอยเขาก็เสิร์ฟทงแล้วเรียบร้อยแล้วได้ประมาณสามโลได้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โหเจ้าว่าจักโลเท่าเลยนะ นี่ก็มืดผลขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้มือก็เนาะคำละ กะมาพ่อพ่อแม่น้องแตนอยู่เพิ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ยมาเมื่อหาให้อยู่ให้กินอยู่เพิ่นในมื้อนี้นะ อันนี้ค่อยก็ได้มาฮอดเทิงฮอดซ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยก็สิได้มาเอาพักเอาตากระตาก่อนมานี่ก็ว่าเยอะนึงได้บัดนี้นะ เมื่อกี้นี้ก็แวะขายหอยพี่น้องเอ้ยหอยค่อยก็ได้สามโลนะเพราะว่า แม่ค้าเขาซื้อพี่น้องเอ้ยสามโลก็ได้เงินสิบห้าพันกีบพอได้เฮ้ยอีลาพอไม่นี่ไปโรงเรียนมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ยังอีกสองโลอยู่กระตานี่พี่น้องเอ้ย ลง ลงสิได้ล้างก่อน ล้างเสื้อโม่ก่อนนี่ก่อน เต็มมือพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ค้างมือขึ้นก่อน นี่เดี๋ยวค่อยสิได้มาเอาปลาก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะต้มปลานะ ปลาถือจิ๊บเมื่อวานนี้นะปลาคอโตมันปลาคอเยอะกับปลาคอโตอยู่เลยพี่น้องเอ้ย จะเหลือเอาเงิน หึ กบก็มีปลาก็มีนี่ปลาคอยจะเฮ็ดส้มพร้อม เดี๋ยวให้เงินเอาก่อน ได้บ่ ซอกเก็ตมันออกก่อนพี่น้องเอ้ยไปเลยกัน
นั่นจ้ะ
มืดผลลมผลมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมปากคนไหนได้จูโจ้เนี่ย
สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข้อยก็สิได้ปรุงหมูก่อน ว่าจะต้มป่าแล้วมันให้ผ้าด่างก็ตึงฮือตึงฮืออยู่ค่อยย่านพี่น้องเอ้ย นึ่งหกหลายก็ยับมันเปื่อยพี่น้องเอ้ย พักไปตอนก็พักไปตอนน้อยๆก็พี่น้องเอ้ย หมอกระโพดเดี๋ยวค่อยก็สิได้มาเอาปลาซื้อก่อนมันนี่ก็ ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อพ้นแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะต้มให้มันสิไปเปื่อยในสักหน่อยนะ หม้อก็ไปนี่กะ ว่า ปลาก็สุกแล้ว โอ้ยหลุดมือนี่ก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ สุกลงแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยตักก็
โน่นะ ครับเรื่องโน่พอรู้นะ โอ้ย ก็ไป
ข้าว
บอกใหม่ว่ะ นี่นี่อ่ะนี่เออนี่มันหัวยืดตีตัวคือเออตี เด็กปะ มันบัดเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยนี่
ต้นนี่ นี่
เลย
ไอ้กูอ่อน
เล่นครับเลย
ลูกเรา
โอ้ ไปไปรถ ไปไปไป
มันจะพูด
ไหน ไปขึ้นเลยเลย
มันคือปะ
เดี๋ยวว่าเนี่ย
เด้อพี่น้องข้ามเด็กเด้อ
มาเลิกมาลุ่มต้มปลา
กินน้ำปลาฮะ เลยนะ ขางแปะหนูนะ
โอ้โหโอ้โหเลยเป็นของหัก
มันง่าย จะดีสาม
เชื่อด้วยนะคือ
หมาแก่ไปมันหักเหรออันนี้
บอก
น้ำน้ำมันทั้งหมดพี่น้องเอ้ยต้มปลากะ
ปลาตกหนึ่งนี่ไงหนึ่ง
แซ่บบ่พ่อไหมนี่แซ่บ
ใช่ละ
สดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
ใช่พุทโธ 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 ใช่ด้วย ด้วย โทษโทษ
โต๊ะเลือกโต๊ะ
เจอแล้ว เลยค่ะ เลยค่ะตัวหมูดักแน่
เนาะ
มันจะได้เบิ่งเลยแม่
เริ่มแล้ว